การส่งออกมะพร้าวอ่อนไปสาธารณรัฐประชาชนจีน การส่งออกมะพร้าวอ่อนไปสาธารณรัฐประชาชนจีน ตามข้อกำหนดและเงื่อนไขการนำเข้าสินค้า กำหนดต้องให้มีใบรับรองสุขอนามัยพืชกำกับไปกับสินค้า ดังนั้นผู้ส่งออกมะพร้าวอ่อนจากราชอาณาจักรไทยไปสาธารณรัฐประชาชนจีนต้องยื่นขอใบรับรองสุขอนามัยพืชสำหรับมะพร้าวอ่อนกำกับไปกับสินค้าส่งออกทุกครั้ง การขอใบรับรองสุขอนามัยพืช ผู้ใดประสงค์ขอใบรับรองสุขอนามัยพืชสำหรับมะพร้าวอ่อนส่งออกจากราชอาณาจักรไทยไปสาธารณรัฐประชาชนจีนต้องมีคุณสมบัติดังนี้ คุณสมบัติผู้ขอรับใบรับรองสุขอนามัยพืช 1. ต้องขึ้นทะเบียนเป็นผู้ส่งออกผลไม้จากราชอาณาจักรไทยไปสาธารณรัฐประชาชนจีนกับกรมวิชาการเกษตร 2. ต้องเป็นผู้จัดเตรียมผลไม้ที่ส่งออกจากราชอาณาจักรไทยไปสาธารณรัฐประชาชนจีนตามข้อกำหนด 3. ผู้ขอใบรับรองสุขอนามัยพืชให้ยื่นคำขอต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ณ กลุ่มบริการส่งออกสินค้าเกษตรหรือด่านตรวจพืช สำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตร กรมวิชาการเกษตร โดยยื่นคำขอตามระเบียบที่กรมวิชาการเกษตรกำหนด ข้อกำหนดสำหรับผลไม้ส่งออก 1. สวนผลไม้ต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลการขึ้นทะเบียนสวนกับสำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน และผลไม้นั้นต้องมาจากสวนที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมวิชาการเกษตร หรือภายใต้ระบบมาตรฐานที่กรมวิชาการเกษตรให้การยอมรับ และได้รับการขึ้นทะเบียนสวนจากสำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน 2. กรณีผลไม้ที่ไม่มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลการขึ้นทะเบียนสวนกับสำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ผลไม้นั้นควรมาจากสวนที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมวิชาการเกษตร หรือภายใต้ระบบมาตรฐานที่กรมวิชาการเกษตรให้การยอมรับ ทั้งนี้ รายการผลไม้ที่ได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลการขึ้นทะเบียนสวนกับสำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้ว เป็นไปตามประกาศในเว็บไซต์ของกรมวิชาการเกษตร ข้อกำหนดสำหรับโรงคัดบรรจุ 1. กรณีผลไม้ที่มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลการขึ้นทะเบียนโรงคัดบรรจุกับสำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้ว ผลไม้นั้นต้องมาจากโรงคัดบรรจุที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมวิชาการเกษตร หรือหน่วยรับรองที่กรมวิชาการเกษตรให้การยอมรับ และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโรงงานผลิตสินค้าพืชกับกรมวิชาการเกษตร รวมถึงได้รับการขึ้นทะเบียนโรงคัดบรรจุกับสำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน 2. กรณีผลไม้ที่ยังไม่มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลการขึ้นทะเบียนโรงคัดบรรจุกับสำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ผลไม้นั้นควรมาจากโรงคัดบรรจุที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมวิชาการเกษตร หรือหน่วยรับรองที่กรมวิชาการเกษตรให้การยอมรับ และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโรงงานผลิตสินค้าพืชกับกรมวิชาการเกษตร การบรรจุมะพร้าวเพื่อการส่งออก 1. ต้องบรรจุผลไม้ในบรรจุภัณฑ์ที่ใหม่และสะอาด ปราศจากศัตรูกักกันของสาธารณรัฐประชาชนจีน และศัตรูพืชอื่นที่มีชีวิต ดิน ทราย และไม่มีการปะปนของชิ้นส่วนของพืชอื่น เช่น ใบ กิ่ง ก้าน เมล็ด เศษซากพืช เป็นต้น หรือสิ่งอื่นใดที่มีศักยภาพนำพาศัตรูกักกันได้ หากมีการใช้บรรจุภัณฑ์ที่ทำจากไม้ ต้องเป็นไปตามข้อกำหนดในมาตรฐานระหว่างประเทศว่าด้วยมาตรการสุขอนามัยพืชที่เกี่ยวข้อง 2. ฉลากแสดงข้อมูลที่จำเป็นบนบรรจุภัณฑ์ต้องมีขนาดไม่น้อยกว่า 5 คูณ 7 เซนติเมตร ในวงเล็บกว้างคูณยาว โดยอย่างน้อยต้องมีความคงทน กันน้ำได้ และอยู่ในตำแหน่งที่เห็นได้ชัดเจน ง่ายต่อการตรวจสอบ มีข้อความเป็นภาษาอังกฤษ ดังนี้ ฉลากติดภาชนะบรรจุมีรายละเอียดดังนี้ 1. ชื่อบริษัทส่งออก 2. ชื่อผลไม้ 3. เลขทะเบียนสวน 4. เลขทะเบียนโรงคัดบรรจุ 5. วันที่บรรจุ 6. ระบุข้อความ Product of Thailand และ Export to the People's Republic of China ขั้นตอนการขอรับและออกใบรับรองสุขอนามัยพืช การแจ้งตรวจสินค้าที่ด่านตรวจพืชที่ส่งออก 1. ผู้ส่งออกหรือตัวแทน ยื่นคำขอใบรับรองสุขอนามัยพืช ภก.7 และระบุข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้องครบถ้วน 2. แนบสำเนาทะเบียนผู้ส่งออกผักผลไม้ไปจีน ทะเบียนสวน GAP และทะเบียนโรงคัดบรรจุ DOA 3. เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น เมื่อถูกต้อง เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสินค้า โดยมีขั้นตอนการปฏิบัติงานตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนการขอใบรับรองสุขอนามัยพืช ยื่นคำขอ ภก.7 พร้อมแนบเอกสารถูกต้องครบถ้วน เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสินค้า ปลอดศัตรูพืช และเป็นไปตามเงื่อนไขการนำเข้าประเทศปลายทาง จากนั้นออกใบรับรองสุขอนามัยพืช หรือ หากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสินค้าพบศัตรูพืชไม่เป็นไปตามเงื่อนไขการนำเข้าประเทศปลายทาง ให้ปรับปรุงแก้ไขและตรวจสอบซ้ำ จากนั้นตรวจสอบสินค้าไม่พบศัตรูพืช ถูกต้องตามเงื่อนไขการนำเข้าประเทศปลายทาง ออกใบรับรองสุขอนามัยพืช หรือเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสินค้าพบศัตรูพืชไม่เป็นไปตามเงื่อนไข นำเข้าประเทศปลายทาง ให้ปรับปรุงแก้ไขและตรวจสอบซ้ำ หากตรวจพบศัตรูพืชไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขการนำเข้าประเทศปลายทาง ปฏิเสธการออกใบรับรองสุขอนามัยพืช เจ้าหน้าที่สุ่มตรวจสินค้าหน้าด่านตรวจพืช ดังภาพ การออกใบรับรองสุขอนามัยพืช 1. ผลการตรวจสอบสินค้าของพนักงานเจ้าหน้าที่ไม่พบศัตรูพืช และเป็นไปตามเงื่อนไขการส่งออก ผู้ส่งออกหรือตัวแทนแนบเอกสารอื่นที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม เช่น Bill of Lading Airway Bill Tax Waybill Invoice Packing List และใบขนส่งขาออก และใบขนสินค้าขาออก เพื่อให้เจ้าหน้าที่พิจารณาหากถูกต้องครบถ้วน อนุมัติให้ออกใบรับรองสุขอนามัยพืช 2. เจ้าหน้าที่พิมพ์รายละเอียดในแบบร่างใบรับรองสุขอนามัยพืช 3. ผู้ส่งออกหรือตัวแทนผู้ส่งออกตรวจสอบความถูกต้องของรายละเอียดในแบบร่างใบรับรองสุขอนามัยพืช หากถูกต้องหรือต้องการแก้ไขให้ระบุรายละเอียดและลงนามยืนยัน 4. เจ้าหน้าที่จัดพิมพ์ใบรับรองสุขอนามัยพืชฉบับจริง และเสนอให้ผู้มีอำนาจลงนามในใบรับรองสุขอนามัยพืช 5. ผู้ส่งออกหรือตัวแทนชำระค่าธรรมเนียมใบรับรองสุขอนามัยพืช และเจ้าหน้าที่ส่งมอบใบรับรองสุขอนามัยพืช สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ด่านตรวจพืชท่าเรือแหลมฉบัง สำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตร กรมวิชาการเกษตร หมายเลขโทรศัพท์ 0 3849 1477